สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ
KOT Channel
ก็ในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมซึ่ง เราก็ ตอนแรกผมกะว่าผมจะยอมแพ้ไปแล้วนะ แต่ว่าไหนๆก็ฟิโอน่าก็ยังอยู่เนาะก็ยังเอาเทอร์อยู่นะฮะตอนนี้ฟิโอน่าอยู่นะ ยังอยู่นะก็เหลืออีก7วันนะครับผม ก็ ผมก็มาคิดดูแล้วว่า เอาเทอร์มันก็ไม่เอาเทอร์ตัวที่2เนาะแล้วหลินผมก็ CA6 ไปแล้วใช่ไหม ก็มันก็น่าจะยังไม่มีเอาเทอร์ตัวที่3มาเร็วๆนี้หรอกนะ แล้วก็จากที่บอกคิดว่าอาจจะเปิดรูบิเลีย A3 นะครับผมก็อาจจะเอา A1 ไปก่อนนะแล้วเราลองมาลงทุนในฟิโอน่ากันไปก่อนนะครับผม ก็จะเปิดไอ้เมติกให้ฟิโอน่าแล้วกันเพราะว่า ก็ เมติกฟิโอน่าก็ดูเข้าท่าแล้วก็ตัวของ ฟิโอน่าเนี่ยก็น่าจะได้ใช้ในตัวอนาคตหลายๆตัวจนกว่าจะมีอัลเทอร์ใหม่มานะครับผม ก็ อัลเทอร์นานๆมาทีนะแต่ว่าพวกสายฟ้าน้ำแข็งธาตุปกติเนี่ยก็คือมาเกือบทุก patch เลยนะมากับเกือบทุก gen นะเนาะก็เป็น gen นะอัลเทอร์ก็แบบ gen เป็น gen นะฮะ นะเพราะฉะนั้น โอเคเราก็จะมาเปิดในตัวของเมตริกกันนะแต่ว่า ผมมีอยู่50ใบแดงแล้วก็ บัตรแดงเนาะแล้วก็ตัวไอ้เนี่ย26,000นะฮะ ก็ตีไปประมาณ170 170โลเนาะก็ อย่าให้ใจร้ายกับผมเลยแล้วกันนะ ขอแค่เมตริก4ก็พอนะครับผมนะก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปหาฟิโอน่ากันดีกว่า เพราะเราเคยเปิดไปข้างฟิโอน่านะฟิโอน่าผม A1 นะครับผม A1 นะแต่จริงๆก็อยากได้ A3 แหละแต่ว่า นั่นแหละ เราคิดว่า เมตริกน่าจะดีกว่าอยากได้ปาดคอมันก็อาจจะต้องไปถึง120เลยอะนะ มันก็อาจจะต้องไปถึง120เลยนะ เพราะฉะนั้นตัวของปาดคอ A3 เนี่ย ก็อาจจะเอาไว้ก่อนนะครับผม นี่ใช่ไหม แต่ อัลเทอร์เนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะให้ A6 หมดนะเนาะ เพราะมันก็ได้ใช้นะแต่มีทีม3อัลเทอร์อย่างเงี้ย แอะไม่ใช่ทางนี้ ฟิโอน่าทางไหนวะ มีปะ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมสับสนไปนึงนะ เดี๋ยวเราไปหาตัวของฟิโอน่าก่อนนะเอาเรื่องเอาชัยเอาเรื่องเอาชัยนะ ทางนี้แหละน่าจะใช่ มั้ง ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยฟิโอเอาอะไร เอ๊ะมัน นี่นำทางไปเลย ไม่ใช่ อ๋อโอเคทางนู้น ต้องอยู่โถงใหญ่สิ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย โถงใหญ่ใช่ไหม นี่ <laughs> พิธาน สับสนสับสนนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวผมข้ามฟิโอน่าแล้ว ผมว่าผมน่าจะเอาซิมูลค่าตัวของ อีคารัสมาก่อน อีคารัสมา อีคารัส เราจะไม่เอาฟิโอน่านะ เอาอีคารัสมาพ่น บัฟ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  ไป เปิดเมติกนะฮะ ก็เรายังไม่ล็อกนะ เดี๋ยวเราล็อกทีหลัง ไป ขอให้แบบออกมาก่อนก็ยังดีนะ ขอลอง ขอให้ทองนะจ๊ะ ทองไหมทองไหม ไม่อะไรม่วง 10 ใบแล้วพาไปอย่างรวดเร็ว 20โอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บเจ็บเลย30เจ็บเลยอย่างเงี้ยเจ็บเลย อุ้ยอยากกินเยอะดี <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาก่อนมาก่อน30มาก่อน ขอฟิโอน่านะฟิโอ โอ้ โอ้เซ็งเลยมาไมเซโร่ การันตีนะครับ เซโร่มาหนึ่งนะหนึ่งทอง โอ้อุตส่าห์ได้อุตส่าห์ทองเหรอวะ นี่ข้ามเลยนะเพราะว่าเราทองแน่ๆอยู่แล้ว31 2 3ขอก่อนได้ไหม แถมอ่ะ อุ้ยตกใจเสียง โอ้ยใจเต้นใจเต้น มา ฟิโอน่า เอ้ยไรจำนวนฟิโอน่า โอเคเราอันนี้เป็น มือเราล็อกมือก่อน <laughs> ขอล็อกมือก่อน ขอล็อกมือก่อนนะ เรางบน้อยแล้วต้องเข้าใจ <laughs> โอเค ได้มือมาแล้ว มาไหมมาไหมมาไหม ไม่นะ แถมหน่อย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 เข้าเพชรดำแล้วนะครับผมตอนนี้ มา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  โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว สามม่วงเอ้ยอาจจะนั่นน่ะ30มันต้องมาเนี่ย30ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ โอ้ยไม่มาเลย อันนี้การันตีนะฮะใช่ไหมการันตีเนาะการันตีนะ อันนี้ข้ามนะ1 31 3โอ้ย33แถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อย3ที ถ้าไม่แถมก็จะหลุดนะ37 38น่าจะไม่แถมแหละ39มา ฟิโอล่า เฮ้ยเส้นทางแห่งการสืบทอดโอเค อ่ะทีนี้เรา ได้2แล้ว นะเท่ากับว่า เราได้80โลเราโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมแลกอันหนึ่งไปเปิดแค่80โลเลยแหละเดี๋ยวไปลงทุนในไอ้นี่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวเอา50โลเนี่ยมาแลกเนาะ แลกเมติก เนี่ยฟิโอน่ากล่องเมติกนะ เพราะว่าเผื่อฟิโอน่ามา <laughs> ว่าเป็นการประหยัดเพชรวางแผนเนี่ยล่ะ สายประหยัดเนอะอ่ะ10โลก่อนเลยลูกแดง เข้ามาก่อนก็ดีนะเอ้ยเผื่อได้ฟิโอน่า A3 ไงตัดคอตัดคอปาดคอ มาไหมมาไหม ม่วงนะฮะ อันนี้ไปไวเลย อันนี้10เนาะ20ถ้าไม่ออกก็ขอทองอะทองซ้ำอะขอทองซ้ำก็ได้ ไม่เอาทองใหม่เอาทองซ้ำ อุ้ย20นะฮะ เฮ้ยขอม่วงเยอะๆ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 เฮ้ยอันนี้การันตีปะ เฮ้ยการันตีดิใช่ไหม อันนี้การันตีอันนี้การันตีอันนี้การันตี ใช่ใช่อันนี้การันตี อันเนี้ย80อันนี้ต้องเป็น73อันนี้74 75ผมเปิดเดาไง53นะ75อันนี้75 76นะ77 78 79ฟิโอน่าฟิโอน่า เฮ้ยเอ้ยเอ้ย80นี่81 82 83นะฮะ อันนี้33ก็อีก14โลนะ ขอฟิโอน่าฟิโอน่าจะได้ A3 จะได้ A3 อันนี้ A2 แล้วเนี่ย A2 แล้วเนี่ย A2 แล้วเนี่ย โอ้ อะไรอ่ะ เอาอีก6โลนะ1อันนี้ข้ามไปเลย ก็เหลือ65อันนี้น่าจะไม่ออกอ่ะถ้าออกก็ นะถ้าออกก็นะ อันนี้3โล2โล ครบยังอีกหนึ่ง โอเคครบนะฮะ พอดองไว้18นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปแลกเมตริกนะ ก็โอเคก็ยังโอเค นี่รับมาก่อน ตอนแรกก็จะเปิดรอรูบิเรียนะเราว่าไม่ได้ใช่แล้ว อ้าวนี่ด้านนี้ด้วยดีดีดี วิ200ครั้งเหรอเหลือเท่าไหร่เนี่ย เราเหลืออีก47อุ้ยเราจะเปิดไป200น่ะแป๊บนึง ถ้ามันต้องการอีก47เราถึงจะได้ซีมูลคัมใช่ไหม โอ้แต่มันก็ อีกต้อง47โลนะ ก็จะเหลือโลรอบหน้าก็อีก100โล ถ้า47บวกกับ50อ่ะ พออย่าคิดเยอะนะเรามาเปิด mythic นะครับผมนะ เรามาเปิด mythic นะเพราะฉะนั้น mythic เราก็ต้อง mythic นะครับผมเราจะไม่ค่อยๆเขวมันจะเอา A3 ฟิโอน่านะฮะ นะ mythic ก็คือ mythic นะครับผม mythic เราไม่ได้เล่น support ไงเราเล่นแบบกึ่งๆ damage อ่ะเพราะฉะนั้นเอามาแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะ นะครับ เราไป mythic กัน mythic ฟิโอน่าคราวนี้เรามี ปลุกเร้านะฮะเรามี สัตว์พนมมือกับหัวใจเนาะเราขาดสมองกับ หัวนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะแลกสมองกับหัวมานะ แลก อันนี้มาอันนึง นะ แล้วเราก็แลกหัวมาไร้จำนวนสืบทอดปัญญาและกำลังใช่ไหม เรากดปัญญาและกำลังมาแล้วกัน เรามีอะไร เช็คก่อนนะครับเช็คก่อนนะเช็คก่อนนะ เป็นหัวใจพนมมือสมองหัวนะฮะต่อไปก็ สมองเนาะ ความทรงจำไป เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟิโอน่าเราก็จะมี4เซตแล้วเย้ ดีใจไหมลูก อุ้ยถ้าเกิดเซโร่ไม่ออกอ่ะก็คือว่าจะดีมากเลย4ฟิโอมาริเกลนะฮะ นี่ นะเพิ่ม damage สุดท้ายด้วยนะ ก็2เซตเนี่ยก็โอเคอยู่นะสร้าง ATK เพิ่ม30วิ 30 วิเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยมันก็เฉพาะฟิโอน่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราอันนี้กัน เราก็เป็นสายประหยัด อยากเปิดหลินเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เอาหมดเลยเว้ย เฮ้ย แต่ถ้าเกิดเปิดหลินนะก็คงเปิดฟิโอน่า A3 ดีกว่า เออ ใช่ไหม วันนี้ไอ้นี่แล้ว นะฮะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็หมดไปก็ถือว่า ไม่เกลือมั้งใช่ไหม ไม่น่าจะเกลือมั้งใช่ไหม ก็130 180 โลอ่ะ เออ ก็ตามที่หวังแหละนะครับ ผมก็ ถือว่า เมติกไม่รุนแรงเลยนะ ก็ได้มา2อันแล้วก็ไปแลกเอาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ โอเค ก็สำหรับตัวของฟิโอน่า เมติกแล้วก็ เมติกเซตนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ใครจะเปิดก็รีบๆเปิดแล้วกันนะครับผมเลย 7 วันเท่านั้นนะสำหรับตู้ของฟิโอน่าก็จะไปจากเราแล้วนะฮะ นะนี่ เหลือ7วันนะช่วงเวลาแสนสง่างามนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็จะเป็นตัวเปิดกาชาลูบิเลียนะฮะ ก็ มีอยู่ 150 นะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวตอนเนี้ยถ้าเกิดคำนวณนะก็มีอยู่ 150 ใช่ไหม แล้วก็บวกอีก 5 นะฮะผมก็ ประมาณ 156 อ่ะ ตีไปตอนถึงช่วงนั้นก็น่าจะ 160 โล ก็ได้ลูบิเลีย A1 พอดีนะครับผม อยากเปิดยูหลานด้วย เออ <laughs> เป็นไงล่ะอยากได้หลายตัวมากเลยนะฮะ นะ ก็โอ้โห ช่วงนี้มาตึมนะฮะ ก็ ยังดีที่เราเว้น ตัวไฟไว้เนาะเราผมจะไม่เล่นไฟกับ กายภาพอันนี้ผมไม่เล่น2อัน ผมจะเล่นน้ำแข็งกับสายฟ้าเป็นหลักนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปอัพเลเวลเมติกฟิโอน่าแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ